ช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย หลังจากได้รับความรู้เกี่ยวกับชุมชนโบราณกันแล้ว ในหมอกจะพาไปหาอาหารอร่อยๆทานกันต่อ ที่ครัวกุ้งหลวงกันครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยในวันนี้นะครับหมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านครัวกุ้งหลวงนะฮะซึ่งร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เห็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ขนาดนี้รับรองว่าวันนี้เนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า แต่ไม่กินตัวนี้นะ ตัวนี้มันใหญ่ไปข้างในดีกว่า สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ คุณผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับ ก็คือพี่แมวผู้จัดการร้านครัวกุ้งหลวงนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า กุ้ง อือหือ
ใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่มากๆเลย อันนี้คือกุ้งอะไรครับเนี่ย
กุ้งแม่น้ำอะค่ะเป็น
เอามาจากที่ไหนครับ
กุ้งแม่น้ำมาจากเขื่อนเลยอะค่ะ เป็นเขื่อนป่าสักเราเลยจ้ะ
อ๋อ
กุ้งแท้ๆเลยอะค่ะรับประกันเลยจ้ะ
กุ้งแท้ๆเลย ไม่เลี้ยงด้วย
ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงอะค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกุ้งสดๆเลยนะครับเห็นกุ้งเผาอย่างนี้
เป็นกุ้งแม่น้ำ จ้ะ
โอ้โห บอกได้คำเดียวครับว่า หิว หิวมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตชิม
อย่างนี้ต้องชิมก่อนใช่ค่ะ
ชิมหน่อยได้ไหมครับผมปึ๊บ มาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ นี่
อร่อยไหมคะ
อือหือ
อันนี้จะเป็น
อร่อยมาก
กุ้งธรรมชาติแท้ๆเลยอะจ้ะ
แน่นอนว่ามาที่ร้านนี้ทั้งทีนะครับ ต้องขอเมนูสาธิตหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
ถ้ากุ้งแม่น้ำ
พล่ากุ้งแม่น้ำหน้าตาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
หอมไหมคะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับแหมสีสันจี๊ดจ๊าดมากเลยใครที่ชอบสมุนไพรนะครับรับรองว่าจานนี้เนี่ยทีเด็ดแน่นอนเลยครับเดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
โอ้โหอร่อยมากๆเลยครับพี่แมวครับถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วอยากจะมารับประทานอาหารที่ร้านครัวกุ้งหลวงเนี่ยสามารถมาได้ยังไงร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงซอย ยี่สิบเจ็ด นะคะ อำเภอพัฒนานิคม หน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อืมมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
แล้วก็ มีค่ะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ สาม หก สี่ เก้า สี่ แล้วก็ สี่ ศูนย์ ห้า ค่ะ
ครับผมถ้าเกิดว่ามาที่จังหวัดลพบุรีก็อย่าลืมมารับประทานอาหารกุ้งแม่น้ำสดๆที่ร้านครัวกุ้งหลวงได้เลยนะครับผม อร่อยแบบนี้นะครับหมอก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรให้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่มาครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน
เพราะอยากเห็นใจมากมายของคนไทยกลับคืนสู่ความสุขอีกครั้ง กระบวนการพลิกใจจึงเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ร่วมกันของปตทและชุมชน
อยากให้ความสุข กลับคืนมาใหม่ ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง อยากให้ความสุข กลับคืน
วันนี้โครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบล วิถีพอเพียงของปตท.และภาคีเครือข่ายได้พลิกใจชุมชนสำเร็จแล้วมากมาย
เริ่มจะพลิกใจ ให้พอเพียง
และจะเป็นแรงสำคัญที่จะร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
ช่วง Energy Trip สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน อิ่มอร่อยที่ร้านครัวกุ้งหลวงกันแล้ว ก็ได้เวลา Energy Trip ครั้งนี้ในหมอกจะพาไปชมโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ลพบุรีโซล่าครับ
เห็นหมอกแต่งตัวอย่างนี้นะครับหมอกไม่ได้พาคุณผู้ชมไปลุยที่ไหนนะครับเพราะว่าช่วง Energy Trip ในวันนี้นะครับหมอกจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย และที่ยืนอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือพี่ชัยวุฒิตัวแทนจากบริษัทพัฒนาพลังงานธรรมชาตินะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือพี่วารีตัวแทนพลังงานจังหวัดลพบุรีสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับก่อนอื่นต้องถามพี่ชัยวุฒิก่อนนะครับว่าแนวความคิดของการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมีแนวความคิดอย่างไรครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ จริงๆแล้วการพัฒนาโครงการแสงอาทิตย์ของเราเนี่ยเราตอบสนองตามนโยบายแผนพัฒนาพลังงานของชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
อือฮึครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยเราใช้ไฟอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน เมกะวัตต์นะครับ
ครับ
แล้วก็
อันนี้คือทั้งประเทศใช่ไหมฮะ
ครับผม แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยพลังงานที่ผลิตได้ทั้งหมดเนี่ยมาจากแก๊สธรรมชาติจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วก็นำเข้าถ่านหินประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ในส่วนของพลังงานทดแทนเนี่ยมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง
อื
นะครับ ในแผนพัฒนาพลังงานของชาติเนี่ยตั้งเป้าว่าอีก
ม
สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะได้มีพลังงานทดแทนเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้บริหารจึงเกิดความคิดว่าพลังงานทดแทนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพลังงานแสงอาทิตย์
อืม ครับ
ครับ เป็นที่มาของการเกิดโครงการครับผม
อืมต้องถามพี่วารีต่อนะครับในฐานะเจ้าของพื้นที่เลยว่ากระทรวงพลังงานนะครับให้การสนับสนุนโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
เป็นนโยบายของกระทรวงอยู่แล้วที่จะ สนับสนุนให้มีโครงการเรื่องพลังงานทดแทนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และก็สามารถผลิตได้ให้เกิดภายในประเทศ
ครับ
และในจุดของจังหวัดลพบุรีก็คือมีการเซอร์เวย์พื้นที่อยู่แล้วว่าพื้นที่จุดนี้เป็นจุดแข็งสำหรับเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์อยู่แล้วครับผม
พื้นที่ที่เราสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับพี่ชัยวุฒิ
ทางบริษัทซื้อเอาไว้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไร่ครับผม
โอ้พันกว่าไร่เลยทีเดียวนะครับ
ครับก็เปรียบเทียบประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ สนามฟุตบอล
ต้องต้องถามพี่ชัยวุฒิต่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราผลิตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพื้นที่ที่จะได้รับผลประโยชน์เนี่ยตีเป็นหลังคาเรือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
จากการคำนวณของเรานะครับ โดยคร่าวๆโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น หลังคาเรือนครับผม
อืมก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าเป็นพลังงานทดแทนที่น่าสนใจมากเลยแต่ว่าตอนนี้นะครับจะต้องขออนุญาตทั้งสองท่านพาหมอกลงไปข้างล่างไปดูว่าเซลล์แสงอาทิตย์อันนี้เนี่ยเขาทำงานกันยังไงได้ไหมครับ
ยินดีครับผม
โอเคงั้นเชิญเลยครับ
ลพบุรีโซล่าสามารถให้กำลังการผลิตได้ถึง เจ็ดสิบสาม เมกะวัตต์ โดยใช้แผงโซล่าแบบ thin film จำนวนกว่า ห้าแสนสี่หมื่น แผง
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเซลล์แสงอาทิตย์นะครับที่เอามาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะครับผมอ่ะมาพูดถึงหลักการทำงานของโซลาร์เซลล์บ้างดีกว่านะครับว่ามีหลักการทำงานยังไงครับพี่ชัยวุฒิครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าพลังงานแสงอาทิตย์นี่เป็นพลังงานทดแทนนะครับที่ใช้แล้วมีกลับขึ้นมาใหม่
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับโดยทั่วไปแล้วพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถใช้ได้อยู่สองรูปแบบครับรูปแบบแรกคือแปลงพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง
ครับ
นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือแปลงเป็นพลังงานความร้อนนะครับแต่อย่างของเราเนี่ยต่อเข้ากับกริดของระบบนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งหลักการทำงานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ก็คือแสงอาทิตย์ตกกระทบปึ้ง
ครับผมตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะแปลงคลื่นแสงอาทิตย์นะครับเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรง
ครับ ครับ
นะครับแล้วทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
จะถูกรวมไปที่ตัวที่เราเรียกว่า Inverter House นะครับ
ตึกฟ้าๆนั่นนะฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
จะตึกตัวนั้นเนี่ยจะมีหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้ากระแสตรงเป็นกระแสสลับ
สุดท้ายนะครับอยากจะให้พี่ทั้งสองคนฝากเกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้พลังงานทางเลือกหน่อยครับพี่ชัยวุฒิกันครับ
อย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คืออยากจะให้เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ประหยัดพลังงานนะครับ
ครับผมพี่วาลีครับ
ก็คืออยากจะฝากว่าเรื่องพลังงานทดแทนเนี่ยมันเป็นพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ซึ่งนโยบายหลักๆแล้วของกระทรวงก็คือจะเน้นให้เกิดพลังงานทดแทนให้มากที่สุด เพื่อลดค่าใช้จ่ายในด้านที่จะนำพลังงานฟอสซิลที่ใช้หมดไปเนี่ยกลับมาใช้ใหม่
ครับผมแล้ววันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับถึงวันนี้เราจะมีพลังงานทางเลือกไว้ใช้กันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือวันนี้เราต้องเริ่มที่จะประหยัดพลังงานก่อนครับแล้ววันนี้นะครับหมอก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรให้กับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับทริปท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีในวันนี้นะฮะเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมก็คงจะสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะถือได้ว่าเราได้เรียนรู้ชุมชนในอดีต สองถึงสามพัน ปีเลยทีเดียวรวมไปถึงเรื่องราวของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับผมและสำหรับทริปนี้นะฮะหมอกใช้ระยะทางไปเท่าไหร่และใช้น้ำมันไปกี่ลิตรไปดูได้เลยครับ
วันนี้ในหมอกได้พาไปเรียนรู้วิถีชุมชนโบราณที่แหล่งโบราณคดีบ้านโป่งมะนาว แวะไปทานกุ้งแม่น้ำอร่อยที่ร้านครัวกุ้งหลวง และไปดูพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดที่ลพบุรีโซล่า รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้น้ำมันไปทั้งสิ้นประมาณ สิบแปดจุดสี่ ลิตรครับ
และตอนนี้ก็มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าที่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่หมอกพาคุณผู้ชมไปชมในวันนี้นะครับมีกำลังการผลิตเท่าไหร่ใครที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะฮะเสื้อสวยๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ครับ ส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมจังหวัดลพบุรีถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยถ้ามีเวลาว่างๆวันหยุดนะครับก็แนะนำให้มาท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะฮะถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ของการท่องเที่ยวเลยทีเดียวในสัปดาห์หน้านะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนอีกนั้นต้องคอยติดตามชมสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ